สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้นะครับเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับผมก็ time frame ของ เอช สี่ นะครับแท่ง เอช สี่ เกิดขึ้นแล้วนะครับน่าจะเป็น price action เป็นจุดกลับตัวแล้วนะครับตรงนี้นะครับหวังว่าจะดึงขึ้นเป็นแบบนี้นะครับอ้ามลงมาแบบนี้ไม่เอานะครับผมก็หวังว่าจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้เป็นแท่งสีเขียวนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับลุ้นนะครับลุ้นขอให้มันไปที่ไฮเดิมเมื่อคืนก็ยังดีหรือขึ้นไปที่ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับตาม step ขอลุ้นกันต่อนะครับ สามสี่หกห้า ตอนนี้นะครับ สามสี่หกห้า ตาม frame ของ เอช สี่ แล้วมาดู time frame ของ เอช หนึ่ง นะครับ time frame เอช หนึ่ง ไปได้หรือเปล่าแต่ตรงนี้ผมคิดว่ามันเพิ่งเริ่มก่อตัวได้นิดหน่อยนะครับเมื่อเพิ่งเริ่มก่อตัวได้นิดหน่อยแสดงว่าองศาที่มันจะยาวแบบนี้น่าจะไปได้อีกเยอะนะครับเพื่อนๆได้อีกเยอะนะครับหวังว่าจะเป็นแท่งแบบนี้ก็ได้คือได้หมดนะครับตอนนี้มันเริ่มมี sentiment ที่ดีแล้วแล้วก็ปล่อยของลงมาก็ขึ้นต่อปกติเมื่อคืนผมคิดว่าน่าจะไปต่อได้แต่สุดท้ายบิตคอยก็ทุบหนักก็ทนไม่ได้นะครับผมทนไม่ได้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องลงตามเพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อคืนเขาขึ้นก่อนบิตคอยนะครับแล้วก็บิตคอยถึงจะขึ้นตามไปนะครับแต่โอเคเราไม่สามารถที่มาเปรียบเทียบกันได้แต่ดูแค่แนวทางได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้สามสี่หกสี่นะครับ time frame ของ เอช หนึ่ง นะครับมาดู time frame ของหนึ่งนาทีนะครับก็ย่อตัวลงมานะครับเดี๋ยวก็จะคิดว่าน่าจะเบิ้ลกลับไปได้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับสู่ สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง น นะครับส่วนราคาของ Bitcoin นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี นะครับผมคิดว่าคืนนี้จะผ่านประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี ได้นะครับผมแล้วก็ลุ้นกันต่อว่าจะไปที่ไหนอย่างไรค่อยว่ากันนะครับเมื่อมันไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปคาดหวังกับมันมากนะครับอยู่ที่ว่าเราซื้อลงทุนเพื่ออะไรซื้อเพื่อซื้อซื้อขายซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นระยะกลางระยะยาวดังนั้นแล้วเราก็ต้องจัดสรร พอร์ตให้มันดีๆนะครับผมดังนั้นแล้วเราก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้มากที่สุดแต่บางครั้งรู้เยอะเกินไปก็ใช่ว่าจะทำกำไรได้บางคนไม่รู้เรื่องเลยซื้อแค่ถืออย่างเดียวแล้วก็ไม่มีเวลาดูด้วยสุดท้ายเขาเหล่านี้อาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าเราแต่บางคนนะครับรู้เรื่องมากเกินไปนะครับเมื่อรู้เรื่องมากเกินไปฟังข่าวตรงนู้นตรงนี้สุดท้ายแล้วก็ ทนการขาดทุนไม่ได้ก็ต้องขายทิ้งนะครับผมผมคิดว่าเอาแต่ครับตอนนี้ สิบเก้าจุดศูนย์สอง น แล้วนะครับถ้าไม่ขึ้นตอนนี้ก็ไม่รู้จะขึ้นแท่งไหนแล้วนะครับเพราะว่า เอช สี่ จะต้องตบขึ้นไปนะครับผมเองก็ไม่ได้รู้แล้วครับว่าไม่รู้หรอกนะครับว่าจะเป็นขาไหนก็แล้วแต่ของ Bitcoin นะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องขึ้นไปนะครับ <coughs> อาจจะคิดว่าตั้งเดือนแล้วมันขึ้นไปแต่ยังไงเราก็ไม่ได้ขาดทุนอยู่นะครับเพราะว่าเราต่อให้ขาดทุนก็คือขาดทุนเวลาแล้วก็ขาดทุนในเรื่องของส่วนต่างของราคาแต่เราซื้อเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการกำไรในวันนี้สำหรับผมนะครับเพราะว่าตราบใดคุณซื้อต้องการในกำไรวันนี้ก็จะมี mindset ที่จะซื้อซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายซึ่งคนส่วนน้อยที่ทำได้ยากนะครับผมคนหนึ่งแหละครับที่ซื้อซื้อขายขายผมไม่ถนัดแต่ผมถนัดซื้อแต่เวลาขายผมขาย ขายทีเดียวเลยนะครับขายแบบชีวิตให้มันเปลี่ยนไปเลยนะครับผิดก็ผิดไม่เป็นไรนะครับแต่วันนี้เราต้องมีนะครับเราต้องมีตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าตัวที่ผมพูดถึงชิบะแต่เพียงแค่ว่าเอามาเล่ากับเพื่อนๆนะครับมุมมองลุ้นกันต่อนะครับผมหวังว่าจะ test ขึ้นไปได้นะครับในตลาดตอนนี้นะครับกระดานงดแรงร้อนแรงของ Binance ก็ชิบะนะครับจะเป็นสีเขียวตัวอื่นก็ Matic Luna อันดับสองอันดับสามก็เป็นร้อนแรงมาวันก่อนหน้านี้มี volume ขาย volume ซื้อนะครับส่วนชิบะก็มี volume เช่นกันนะครับอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับก็อย่าให้มันลาก สองสาม วันนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นแรงนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมจะพาไปดูครับของจะพาไปดูของ Market Cap นะครับยังอยู่ที่อันดับอ่าสิบสามนะครับของโลกนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีโดโซ supply มี supply จำกัดนะครับก็ทำอะไรบ้างเพื่อนๆดูตรงนี้นะบางคนว่าไม่รู้ว่าชิบะมันทำอะไรเพื่อนๆก็ดูนะครับนี่ดูตรงนี้ นะครับชิบะทำอะไรบ้างเอาจำหน้าจอนี้ไว้นะครับแล้วก็ไปแปลนะครับว่ามีผลอะไรบ้างแล้วคิดต่อนะครับมันทำอะไร อ่ามันทำอะไรนะครับดูนะครับดูดู อ่าดูนะครับไม่ใช่ว่าพูดลอยๆว่ามันทำอะไรผมไม่สามารถที่จะเอาพื้นฐานเอาอะไรมาบอกคุณได้ทุกวันนะครับเพราะว่าผมทำคลิปมาเป็นร้อยคลิปพันคลิปจะมาทำอัปเดตกับคนล่าสุดติดตามคนที่หมื่นคนที่สองหมื่นแล้วมาบอกคลิปแรกอยู่แบบนี้มันไม่ได้ใช่ผมทำคลิปแรกไปตลอดชีวิตได้ไงก็ต้องไปค้นหาเองนะครับเป็นคลังข้อมูลอยู่แล้วนะครับ คนติดตาม สองหมื่น จะให้ไปทำแบบคลิปแรกเหมือนคนไอ้คนติดตามคนที่ สองหมื่น มาให้รู้สึกรู้รู้หาคลิปนั้นผมก็ไม่สามารถที่จะส่งให้ใครดูทุกคลิปได้เพราะทุกคนแต่ละวันทักผมมาถ้าทุกคนทักให้ผมส่งคลิปนู้นคลิปนี้ให้หน่อยเนี่ยผมไม่สะดวกนะครับผมไม่สะดวกนะครับผม ก็ต้องฝากบอกไว้ด้วยนะครับดังนั้นแล้วก็ต้องหาหาเองก็คีย์หา YouTube ก็ได้นะครับผมเน้นของจริงเน้นปฏิบัตินะครับไม่ได้เน้นอ่านข่าวมานะครับผมประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีใครด่าใครนะครับถ้าเกิดหาข้อมูลแก้ข้อมูลข่าวสารเพราะมันไม่มีความเสี่ยงนะครับแต่ของผมมันมีความเสี่ยงด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะพูดไปทำให้คนอื่นขาดทุนนะครับแต่ ก็พูดออกตัวเสมอว่าผมไม่ใช่เป็นนักวิเคราะห์และไม่ได้ชี้นำราคาแต่อย่างใดนะครับก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับโตแล้วเงินของท่านอย่ามาโลกสวยว่าคุณเป็นนักลงทุนมือใหม่ต้องไม่ขาดทุนนักลงทุนรายใหม่คุณต้องโดนมากกว่ารายเก่าจำไว้นะครับโอเคคลิปนี้ลุ้นกันต่อไปครับผมหวังว่ามันจะเทสได้นะครับลุ้นบิตคอยน์ ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสามพัน คืนนี้ นะครับแล้วก็ชิบะข้อ สี่พัน ห้าพัน ก็ช่างมันมันจะไปราคาไหนก็ได้ นะครับโอเคขอให้ทุกคนโชคดีครับผมหวังว่าแท่ง เอ สี่ ที่ผมพูดไว้ นะครับมันจะเป็นจริงตามที่ผมว่านะครับเป็นจริงตามที่ผมว่าเดี๋ยวมันจะเทสผ่านแท่งนี้นะครับแล้วก็จะไปชนเส้นบางๆตรงนี้ นะครับผมแล้วก็จะขึ้นต่อนะครับผม นะครับอย่างน้อยๆก็ สามพันห้าร้อย ได้เห็นแน่นอนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมผมมาเดินออกกำลังกายแล้วก็จะรีบลงคลิปนะครับอาจจะอัปโหลดช้าหน่อยตอนนี้ครับ สิบเก้าจุดศูนย์หก น.แล้วนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับผม